สวัสดีจ้า วันนี้นะ แนน อยากจะเขย่าหมีโคอาล่ามา อีกครั้งหนึ่ง ว่ามันจะเป็นก้อนกลมๆหรือเปล่า เรามาดูกันนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ซื้อมาเล่นเท่านั้นแหละ เห็นเขาฮิตกัน แนนมีตัวใหม่มาเสนอ โคลอน โคลอน นี่ ซื้อมาเขย่าเหมือนกัน อันนี้อร่อยกว่าหมีโคล่า มาดูกันนะ Exercise Exercise ให้ได้5,000ทีเหรอเดี๋ยวนับก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 15 16 17 18 19อันนี้กล่องละ16 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ามันจะเป็นก้อนกลมๆไหม ตอนนี้เขาออกกำลังกายก่อนนะ บ๊ายบาย